วันนี้คอนคู่จ้าทุกคนบอกเลย น่าสนุกแน่แล้วคือประเด็นคือแอคปั่นด้วย แล้วใดๆคือวันนี้พี่เจี๊ยบนะน่าโดนมาก ดูละกันไปไปโอดิโอมาไปไปโอดิโอทำยังไงไปไปโอดิโอเข้ามาป่วนในไลฟ์ด้วยทุกคน แสบมากปายแสบมาก เพราะว่าไม่ต้องห่วงนะพี่เจี๊ยบก็มือชงอย่างดีดูก่อนนิ้วชี้มาเลยจ้า พี่เจี๊ยบโดนแน่ พี่เจี๊ยบโดนแน่ เอ็นดูนางดื้อมาก น่ารักมาก ทั้งสองแสบทุกคนเขามาเจอกันจะเป็น feel แบบ ว่าไงเพื่อนเรียกเพื่อน ตอนนี้เริ่มเรียกเพื่อนอีกแล้วนะ เพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีก็ลืมมั่งอะไรมั่งลืมเพื่อนเนี่ย ลืมเรียกว่าพอเจอหน้าลืมเรียกว่า ปายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะ อืม ไปซื้อ Stream Light ได้ทุกคน ไปซื้อยังทัน ทุกคนเห็นแอคปั่นแล้ว แอคปั่นมีใครหนักสุดคือพี่เพิ่มนะ ว่าพี่เจี๊ยบหนักแล้วพี่เพิ่มหนักกว่านะทุกคน พี่เพิ่มบอกเลยว่าพี่เพิ่มบอกไม่ยั้งมือแน่ เตรียม เตรียมแบบ ไปไปโอดิโอเตรียมชักปลั๊กเลยอะ เตรียมวิ่ง เอาไม้หลบพี่เพิ่มอะ feel นั้นอะทุกคน ไปซื้อ Stream Light ค่ะ
ชี้แม่เบสใช่ใช่ใช่เขาชี้แม่เบสแม่เบสมารับเลย เขาน่าจะชี้แม่เบส
นานแค่ไหนก็รอได้
หกโมงแล้วเช้าเลยครับ เขาบอกกัน สิบเจ็ด ไม่บอก สิบเจ็ด ไม่รู้มา
เราเป็นคนตรงต่อเวลาลูก อะไร ไม่เคยเห็นกันเหรอ
รถติดมากบางนาน่ะ ใช่ไหมพ่อ มาจากสมุทรปราการ
เรามาจากหาดใหญ่เลย มาจากพม่าเลยนะเนี่ย ยังมาเลย
เลยอ่ะ อุ้ยไม่เคยเจอใครมาจากพม่าแล้วเก่งขนาดนี้นะเนี่ย
ยิบลุกลูกเราเป็นดารา
แปดนาที โอ้โหหกโมงแล้วเหรอซื้อบัตรซื้อบัตรทุกคนซื้อบัตร
รู้นะลูกได้ไม่ได้ไม่ได้สีเขียวได้สีแดง
สีเขียวอ๋อ แม่ไม่ได้กดสีเขียวไง
กดสีเขียวไม่ทัน
สีเขียวหมดแล้วเนี่ยใครกดสีเขียว
ขอ คืออะไรอ่ะน้อง คือสติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์สวัสดีปีเจอ
สวัสดีปีเจอ อยากได้ ขอขอมาก ขอมากสวัสดีปีเจอเธอเอามาให้พี่เขาหน่อยพี่พี่เขายื่นมือมา
แจกอะไรขอด้วย
สวัสดีปีเจอ
ไปจะถึงข้างหลังไหม ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร
ดูเสียงก่อนดูเสียงน่าสงสารไหม ได้ไหม ไปเลยเงียบมาก
เออเหลือไหม
มีเธอ
เออขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราขอให้ เออมีมารยาทต่อกัน นะ
พี่นุกมาแล้ว เอาหลบพี่นุกหน่อย ขอไม้กองได้ไหม ขอไม้กองได้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่หรอวะ
ไปเพื่อน บอล
ติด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 
เอามาให้แม่ได้
มีเจิด
อ่าแจกแจกเลย
เอาเอาเสร็จแล้ว
เก่งมาก
แม่อ่านหนึ่งนะลูก
ส่งมาส่งมาให้น้องมุกอันนึง พี่นุกขออีกอันนึง
มามา
น้องตองยื่นมือเนี่ย
อยากเอา
ถอยถอยศิลปินหน่อยค่ะถอยศิลปินหน่อยค่ะ
เอายังไม่ต้องเอา
พอแล้ว
ชนค่ะ
เดี๋ยวไปตีให้ตองตองอยู่ดิ
ไม่เจอกันตั้งสองเดือนเนี่ย
โอ้ยมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอ หัวแปลกอีกวะ ในหัวใจฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียว
อ๋อทางนี้ไป
เอา
ร้านทางฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โหคุณมีคนเลย
เฮ้ย แมนพี่
เลยสักพัก เป็นเสียง
ครับ